แม่อุ๊เนี่ยตั้งแต่มีน้องจุนย่าเกิดมาแล้วเนี่ยชีวิตของแม่อุ๊เนี่ยมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายเอางี้ละกัน เดี๋ยวนี้นี่นะไม่ได้ดูซีรีส์เลย นอนเร็ว3 ทุ่มแล้วก็ต้องตื่นมาดูเขาสมัยก่อนยังตื่น8 9 โมง 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยจากเดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแม่ก็อยู่กับน้องพะเพื่อน2คนใช่ไหมวันธรรมดาดูซีรีส์แยกกันคนละมุมแต่ตอนเนี้ยญาติพี่น้องมารวมกลุ่มกันที่บ้านแม่แม่จะมีเพื่อนในกลุ่มใช่ไหมคะจะต้องไปทานอาหารกันเนี่ยเดือนนึงเนี่ยครั้งหรือ2ครั้งก็บอกเขาอยู่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้วคิดถึงหลานเดี๋ยวไปอยู่กับหลานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะมาพบกับแม่อุหรือยายอุอีกแล้วนะคะในช่องพะเพื่อน สกุลไทยนะคะวันนี้นะคะแม่อุจะมาพูดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมนี่ค่ะเรื่องของคนนี้ว่าแม่อุเนี่ยตั้งแต่มีน้องจุนย่าเกิดมาแล้วเนี่ยชีวิตของแม่อุเนี่ยมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างถ้ายังไงนะคะมาฟังกันและอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอ้าวงอแงแล้วเหรอลูกไม่เอาค่ะไม่เอาไปค่ะไปค่ะ อะไรลูกเอ๊ะเอ๊ะดูกล้องสิคะใช่ไหมคะชอบกล้องไม่ใช่เหรอลูกใช่ไหมคะโอ้ยหาวหาวหาวโอ้ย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  สิ่งแรกเลยนะคะที่แม่อูรู้สึกว่าสิ่งที่แม่อูคิดและทำเนี่ยและประสบความสำเร็จคืออะไรรู้ไหมคะคือเรื่องที่น้องพะเพื่อนเนี่ยแม่รู้สึกเลยนะคะว่าพอเขาได้แต่งงานและมีน้องจุนย่าแล้วเนี่ยเหมือนกับความรู้สึกของเขาเนี่ยได้แชร์ความรักแบ่งออกไปบ้างไม่งั้นเนี่ยเขาจะโฟกัสมาที่แม่ตลอดคือเมื่อก่อนเนี่ยตลอดเวลาตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือมีน้องจุนย่าเนี่ยเขาจะพูดอยู่เสมอเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยแม่เป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยลูกอยู่ไม่ได้คำนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยตายละแย่ละลูกเรานี่คืออินกับเรามากแล้วเขาจะเป็นอะไรที่ห่วงแม่มากๆคือห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายเอางี้ละกันเพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่มีน้องจุนย่ามาเนี่ยเหมือนกับตัวน้องพะเพื่อนเนี่ยเขาเอาตัวเขาเนี่ยกับใจเขาเนี่ยมาใส่ที่ตัวน้องจุนย่ามากขึ้นมันก็เลยทำให้แม่เนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่แม่ทำเนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จแล้วว่าทำให้น้องพะเพื่อนเนี่ยเขาไม่เครียดไม่คิดมากถ้าแม่วันหนึ่งต้องไปอยู่บนสวรรค์อะไรเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยมีคนที่มาเยียวยาใจเขาก็คือน้องจุนย่านี่แหละค่ะคือสิ่งที่เปลี่ยนไปและแม่มีความรู้สึกเลยว่าแม่ประสบความสำเร็จมากแล้วรู้สึกมีความสุขตรงนี้มากๆอ้าวมาอมมือยายไม่ได้นะคะลูกแล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะเล่าให้ทุกๆคนฟังว่าอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะตั้งแต่มีน้องจุนย่ามาอะไรรู้ไหมคะจากที่ตื่นสายนิดนึงหรือนอนดึกตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยดูซีรีส์เดี๋ยวนี้นี่นะไม่ได้ดูซีรีส์เลยเพราะอะไรพอช่วงกลางวันเนี่ยเช้าจนถึงเย็นเนี่ยเราก็อยู่กับน้องจุนย่าถึงแม้จะมีพวกญาติญาติคุณยายคุณตาอะไรเนี่ยนะมาช่วยดูเนี่ยแต่เรามีความรู้สึกว่าพอเขามาปุ๊บมันมีความรู้สึกมันอยากเมาส์มอยอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าดูน้องจุนย่าด้วยกันแล้วก็เมาส์มอยไปด้วยกันอะไรเงี้ยซีรีส์นี่คะพับไปได้เลยค่ะไม่ได้ดูเลยจากที่แม่เนี่ยติดซีรีส์เยอะมากเดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้ดูซีรีส์แล้วอีกอย่างนอนกลายเป็นเปลี่ยนวิธีการนอนไปเลยนะคะว่านอนเร็ว3 ทุ่มแล้วก็ต้องตื่นมาดูเขาแล้วก็ตื่นเช้ ตื่นนี่ประมาณ6โมงเช้าสมัยก่อนยังตื่น8 9โมง10โมงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพอมีจุนย่าแล้วมันเหมือนแบบเราอยากตื่นที่จะมาดูแลเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะพอมีเขาบอกเลยว่าพี่น้องแม่เนี่ยทุกคนก็เคยเห็นอยู่แล้วล่ะว่าเราเนี่ยพูดง่ายๆว่าไปไหนไปกันน่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปกันคือเสาร์และอาทิตย์แต่พอมีน้องจุนย่านะคะกลายเป็นปาร์ตี้กันนะเกือบทุกวันกลางวันนี่ก็ทานอาหารกลางวันด้วยกันบางทีนะลากยาวไปจนถึงเย็นกลายเป็นที่บ้านนี่คือคึกครื้นมากทุกวันนี่คือคึกครื้นมากจะมีญาติมาเนี่ยอย่างวันนี้นี่นะคะบอกเลยนะเกือบ10คนอะวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะเกือบ10คนเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือเกษียณหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรช่วยเลี้ยงน้องจุนย่าละกันมาดูน้องจุนย่าละกันก็ให้แม่เนี่ยเหมือนพักแต่พอเขามากันเนี่ยเราก็สนุกไงมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าในบ้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยจากเดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแม่ก็อยู่กับน้องเพื่อน2คนใช่ไหมวันธรรมดาก็นั่งดูทีวีดูซีรีส์แยกกันคนละมุมแต่ตอนเนี้ยพอเช้าขึ้นมาละญาติพี่น้องมารวมกลุ่มกันที่บ้านแม่ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่สังสรรค์ไปเลยค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่นะยิ่งหนักเลยนะ10 กว่าคนน่ะเพราะตอนนี้เราเองก็ไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกหรือไปทานอาหารอะไรข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ห่วงเขาไงแม่จะมีเพื่อนในกลุ่มใช่ไหมคะที่สนิทอ่ะ3กลุ่มเลยจะต้องไปทานอาหารกันเนี่ยเดือนนึงเนี่ยครั้งหรือ2ครั้งอ่ะมีเขาปุ๊บนะแม่ก็ลืมไปเลยจนเขาต้องโทรมาตามอ่ะนี่ก็เพิ่งไปทานได้2กลุ่มนะเขาบอกคุณมาได้แล้วนะออกมาเปิดหูเปิดตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนน้องเพื่อนกับน้องๆแม่บอกไปเหอะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยเราก็ไปก็ได้แต่พอไปปุ๊บพอทานอาหารอะไรเสร็จเนี่ยเขาจะต่อกันด้วยแบบร้านกาแฟเงี้ยก็บอกเขาอยู่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้วทุกคนบอกโหนี่คุณอุ๊ดเดี๋ยวนี้คุณนี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยว่าไม่น่ะอยากกลับบ้านเพราะว่าคิดถึงหลานเดี๋ยวไปอยู่กับหลานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเพิ่งไปทานข้าวข้างนอกเนี่ยแค่2วันมันก็เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแต่บอกเลยว่ามันมีความสุขมากๆที่มีเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดเลยนะว่าช่วงนี้จะไปเมืองนอกหรือจะไปต่างจังหวัดเรามีความรู้สึกว่าอยากรอให้เขาโตสักขวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะ plan ที่จะไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนอกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเองเนี่ยมีเขามาเหมือนกับมาเติมเต็มในครอบครัวมันยิ่งทำให้สีสันในครอบครัวเนี่ยมีเยอะมากอีกอย่างนะคะที่แม่นี่ตอนนี้กลัวมากคืออะไรไหมกลัวเป็นหวัดมากจำทุกวันเลยนะอย่าลืมกินวิตามินซีนะอย่าลืมกินวิตามินซีนะเพราะกลัวว่าถ้าเป็นหวัดเนี่ยเราจะเลี้ยงเขาไม่ได้ไงเราจะอยู่ใกล้เขาไม่ได้ก็คือเรื่องสุขภาพอีกเช่นเดียวกันต้องพยายามทำตัวนี้ให้แข็งแรงเพื่อที่จะอยู่กับเขาเลี้ยงเขาเพราะนั้นเนี่ยที่เขามาเกิดเนี่ยมาเป็นตัวอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกได้เลยนะว่ารักเขาตอนนั้นน้องพะเพื่อนท้องก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็ได้แต่ห่วงใยตอนท้องแต่พอเกิดมานี่นะมันห่วงไปหมดเลยห่วงทั้งแม่ด้วยห่วงทั้งตัวเขาด้วยกลัวเขาไม่สบายก็คือประคบประหงมอ่ะแล้ว ตัวแม่เองเนี่ยถ้าสมมติวันไหนต้องไปทำงานกับน้องพะเพื่อนข้างนอกนะคะพี่น้องทุกคนนี่คือเขาจะร่วมมือกันเลยว่าไม่ต้องห่วงไปเลยไปอย่างแบบสบายใจเลยนะเดี๋ยวจะมาดูให้เพราะนั้นถึงบอกว่าถ้าเลี้ยงเองได้นี่นะบอกเลยนะมันแบบเป็นอะไรที่เราแบบไม่ต้องห่วงอะตั้งแต่มีเขามานี่นะไม่ว่าตัวแม่เองหรือน้องพะเพื่อนเนี่ยนะคืออะไรก็ตามหันหน้ามาหากันละเกี่ยวกับจุนย่าหมดแม่เขาก็นั่งดูอะไรต่ออะไรเนี่ยมีลูกว่าลูกจะซื้ออะไรไอ้นี่ให้จุนย่าเอาเลยลูกไม่เคยมีความรู้สึกว่าหยุดไม่เอาหรืออะไรเงี้ยเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เขาจะเลือกให้ลูกเขาเนี่ยเขาต้องเลือกสิ่งที่ดีมากๆให้กับลูกเขาอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เคยที่จะแบบว่าไปขัดเขาหรือไปห้ามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันจะเหงาบ้างเพราะว่าเราไม่ได้เจอพี่น้องเราทุกวันใช่ไหมแต่พอตั้งแต่มีเขามานี่นะบอกเลยนะความเหงาไม่มีเลยถามว่าเหนื่อยไหมมันอาจจะมีความเหนื่อยแต่มันมีความสุขมากๆอ่ะเนี่ยดูสิอีกอย่างอะไรรู้ไหมคะแม่ออกไปงานนะเดี๋ยวนี้นะคะไม่มีใครถามค่ะแม่มาคนเดียวเหรอคะแล้วพอเพื่อนไม่มาเหรอคะไม่มีใครถามมีถามแต่น้องจุนย่าเป็นยังไงบ้างคะน้องจุนย่าเป็นยังไงบ้างคะกลายเป็นว่าแม่กลายเป็นคู่กับจุนย่าไปละก็อย่ามาเล่าให้น้องเพื่อนฟังเลยบอกนี่คุณไปงานมานะไม่มีใครถามเลยนะน้องพะเพื่อนล่ะคะทำไมน้องพะเพื่อนไม่มาทักลูกบอกเลยนะแม้แต่ในสังคมอ่ะลูกก็ตกกระป๋องแล้วนะมีแต่คนถามแม่กับจุนย่า แล้วก็พอมีน้องจุนย่าเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำหรือมีส่วนร่วมอะไรที่แบบมาเกี่ยวกับตัวเขาเมื่อก่อนเนี่ยแม่บอกเลยนะคุณนายเลยไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ทำไม่เป็นด้วยตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของยายคนนี้นะคะคือจัด station ของเขาค่ะพวกผ้าอ้อมแล้วก็ครีมต่างๆแล้วก็แพมเพิร์สน้ำอุ่นน้ำสุกอะไรเงี้ยแม่จะเป็นคนจัดเองทุกวันทั้งๆที่แบบมีพี่เลี้ยงนะแต่เรามีความรู้สึกว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยเราอยากมีส่วนร่วมที่ทำให้กับเขาแล้วแม่จะจัดให้เขาทุกวันเช้ามาแล้วเอาละต้มน้ำแต่ก่อนไม่เคยนะไม่เคยจับหม้อต้มน้ำเลยนะเดี๋ยวนี้หม้อต้มน้ำนี่คือยายอู้นี่เป็นคนครองเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าทำอะไรให้เขาแล้วเนี่ยมันมีความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อายุมากนะเขาเองก็หนักขึ้นทุกๆวันน่ะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะอุ้มเขาอยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ยยอมเหนื่อยแล้วก็ยอมปวดเมื่อยแล้วก็ไม่เป็นไรเลยบอกหมอนวดบอกว่าขอนวดอาทิตย์ละ2 วันน้องเพื่อนบางทีเขาก็เกรงใจมีไม่อยากไปอุ้มเลยหนักไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากอุ้มเพราะเราก็อยากให้เขาติดเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันเส้นมันติดนะก็ไปนวดใหม่มิทนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ยาใจแม่ตอนนี้มากๆคือคนนี้เลยแล้วบอกเลยนะยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะพอมีหลานเนี่ยนะมันรักมากอาจจะรักมากกับลูกแล้วนะบอกเลยเพราะว่าไอ้ความที่เขาเล็กไงแล้วเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบโอ้โหวันแรกที่ออกมาจากโรงพยาบาลจนถึงทุกวันนี้แล้วเขาทุกวันนอนกับเราด้วยใช่ไหมคะจุนย่าดูสิคะน่ารักมาน่ารักมากรู้งานเลยนะเนี่ยอยู่กับยายเนี่ยไม่มีร้องเลยใช่ไหมคะลูกสู้กล้องก็ประมาณนี้นะคะหลังจากที่น้องจุนย่าเกิดมาชีวิตแม่อุเปลี่ยนอะไรไปบ้างก็ประมาณนี้แหละค่ะเปลี่ยนจริงๆค่ะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนที่บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากและมีความสุขมากเอาละค่ะประมาณนี้ละกันไปละค่ะบ๊ายบาย ย